ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปท้ายบทที่ 1 นะคะ เรื่องแนวคิดเชิงนามธรรมนะคะ การที่นักเรียนจะนำแนวคิดเชิงนามธรรมไปใช้ในการแก้ปัญหานั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การคัดแยกคุณลักษณะนะที่สำคัญออกจากรายละเอียด ที่ไม่จำเป็นนะคะ การที่นักเรียนจะนำแนวคิดเชิงนามธรรมมาใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน หรืออธิบายการทำงาน ที่พบในชีวิตจริงนั้นเนี่ย นักเรียนต้องแยกแยะ ส่วนที่ เป็นสาระสำคัญ ออกจากส่วนที่ไม่ใช่สาระสำคัญให้ได้นะคะ นี่คือหลักการของการนำแนวคิดเชิงนามธรรมมาใช้ในการแก้ปัญหานั่นเอง ค่ะ เรามาดูแบบฝึก กิจกรรมท้ายบท ที่ 1 นะคะ นักเรียนสามารถเปิดไปที่หนังสือวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน้าที่ 21 นะคะนักเรียน ข้อ 1 ทาสีกำแพงห้องเก็บของนะคะ สมมุติว่าโรงเรียนเราต้องการทำห้องเก็บของนะคะ โดยที่เป็นห้องสี่เหลี่ยม ธรรมดานะคะ ให้มีสีส้มทั้ง4ด้านดังภาพนะคะ ห้องนี้มีประตูรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพียงบานเดียว ด้านบนประตูเป็นกระจกรูปครึ่งวงกลม กำแพงอีก3ด้าน ไม่มีประตูหรือหน้าต่างใดๆนะคะ ก็คือเป็นรูป กล่องสี่เหลี่ยมธรรมดานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น คำถามถามว่า นักเรียนต้องทราบข้อมูลใดบ้าง เพื่อ ให้เพียงพอต่อการคำนวณ โจทย์บอกว่า ให้ทาสีกำแพงทั้ง4ด้านถูกไหมคะ ให้เป็นสีส้ม แต่มันจะมีอยู่ด้านหนึ่งที่มีประตูรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีกระจกเป็นรูปครึ่งวงกลมด้านบน นักเรียนจะต้อง รู้ว่า ข้อมูลที่จะใช้ในการ ทาสีกำแพงทั้ง4ด้านนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้าง ลองช่วยกันคิดสิ ก่อนอื่นให้นักเรียนพิจารณารูป ห้อง นะคะ ห้องเก็บของของเรานักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม นักเรียนต้องรู้จักอะไรบ้าง 1ความสูงถูกไหมคะ 2ความกว้างของห้อง เมื่อนักเรียนได้ความสูง และ ความกว้างของห้องแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะหา พื้นที่ของการทาสีด้านที่1ได้หรือยังคะ ได้แล้วเพราะฉะนั้น อีก3ด้านก็ไม่ยากเลย จะมีปัญหาคือ ด้านหน้า ซึ่งมีประตูรูปอะไร รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ประตูรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็จะต้องมี ด้านที่เป็นด้าน สูงของประตู แล้วก็ด้านความกว้างของประตูเช่นเดียวกัน นะคะ นักเรียนต้องรู้อะไรบ้างที่เหลือเป็นอะไรคะนักเรียน เป็นกระจกด้านบนเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์มาใช้นั่นเอง ครูมีโอกาสให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ทั้งหมด 6 ข้อนักเรียนสามารถตอบคำถามได้เลยว่า นักเรียนต้องทราบข้อมูลใดบ้าง เพื่อให้เพียงพอต่อการคำนวณ ครูบอกใบ้ไปแล้วข้อนี้ตอบได้ไหมคะ เดี๋ยวตอบคำถามนะคะครูจะให้เวลาตอบ เรามาดูข้อ2กันต่อเลย นะคะ ข้อ2บ่อปลารูปหัวใจ นะคะบ่อปลารูปหัวใจเรียนสังเกตเห็นไหมบ่อปลาเป็นรูปหัวใจเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า อาสมศักดิ์ คิดอยากจะปรับพื้นที่หน้าบ้าน ให้เป็นสนามหญ้า โดยมีบ่อเลี้ยงปลารูปหัวใจอยู่ตรงกลางดังรูป นี่นะคะสนามหญ้า หน้าบ้าน และมีบ่อปลารูปหัวใจตรงกลาง หญ้าที่นำมาใช้ เป็นหญ้านวลน้อยสำเร็จรูปที่แยกขายเป็นผืน นักเรียนรู้จักหญ้านวลน้อยไหมคะมันจะเป็นแผ่นๆเนาะ นะคะมันก็จะมีขนาดของมันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ขนาดของหญ้านวลน้อยก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเราก็จะทราบพื้นที่ ของอะไรเช่นเดียวกันหญ้านวลน้อยนะคะ ตอนนี้เขาถามว่าอะไรโจทย์ถามว่าอาสมศักดิ์อยากทราบว่า ต้องซื้อหญ้าจำนวนทั้งสิ้นกี่ผืน นะคะกี่ผืนบอกอาสมศักดิ์เนี่ยจะทำแบบเนี้ย จะปูสนามหญ้าแล้วก็มีรูปหัวใจตรงกลางเป็นบ่อปลาเนี่ย อาสมศักดิ์จะต้องใช้หญ้านวลน้อยกี่ผืน เพราะฉะนั้นหนึ่งเรียนต้องรู้จักพื้นที่ของอะไรก่อน หญ้านวลน้อยก็ต้องรู้จัก พื้นที่ของสนามหญ้าก็ต้องรู้ถูกไหม นะคะแล้วก็พื้นที่ของอะไรด้วย อ้าวบอกใบ้ให้ไปเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนตอบคำถามข้อ1รายละเอียดใดบ้างที่จำเป็นต่อการคำนวณ ครูก็มีให้เรียนตอบทั้งหมด6ข้อนะคะเรียนตอบมาเลยนะคะ ข้อ2ออกแบบแนวคิดในการคำนวณจำนวนหญ้าที่ต้องการ ให้นักเรียนอธิบายมานะคะว่า นักเรียนจะหา จำนวนหญ้าที่ใช้กี่ผืนเนี่ย นักเรียนมีวิธีการคำนวณอย่างไร ให้อธิบายมานะคะ2ข้อท้ายบท คะแนนเต็ม10คะแนนนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ หลังจากจบคลิปนี้ให้นักเรียนตอบคำถาม แล้วสัปดาห์หน้า ให้นักเรียนอ่านหนังสือทบทวนบทที่1นะคะ ครูจะสอบนักเรียนนะคะเป็นข้อสอบช้อยและเติมคำ โชคดีนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ